วันนี้เราจะมาเปิดเผยเรื่องราวการหายไปของเครื่องบินโดยสาร Boeing 737 อย่างพิศวงกลางป่า Amazon เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับสายการบินวาริก เที่ยวบิน 254 ที่ประเทศบราซิล ในปีคศ 1989 และนับเป็นเหตุการณ์เครื่องบินตกที่น่าพิศวงเหตุการณ์หนึ่งของวงการการบินโลกเลยก็ว่าได้ เรื่องราวจะเป็นมาอย่างไร เหตุการณ์จะพิศวงงงงวยแค่ไหน ส่วนสาเหตุจะเกิดจากอะไรนั้น เชิญติดตามรับชมกันได้เลยครับ ก่อนจะรับชมเรื่องราวในวันนี้ หากคุณเป็นบุคคลที่มีภาวะซึมเศร้า โปรดอย่ารับชมตามลำพัง เนื่องจากอาจจะมีเนื้อหาบางส่วน ส่งผลกระทบกระเทือนจิตใจได้ ส่วนน้องๆที่มีอายุต่ำกว่า 13 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำในระหว่างการรับชม ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่องเรา เมื่อทุกคนพร้อมแล้ว เชิญรับชมเนื้อหากันตามสะดวกครับ สวัสดีครับทุกคน หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขตามอัตภาพกันดีนะครับผม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 3 กันยายน ปีคศ 1989 สายการบินวาริก เที่ยวบิน 254 ใช้เครื่องบินแบบ Boeing 737-200 การบินวันนี้มีทั้งหมด 7 ขา เริ่มจากเมืองเซาเปาโล ไปตามเมืองใหญ่ต่างๆ เกือบทั่วบริเวณตอนใต้ของบราซิล โดยขาที่ 7 เป็นขาสุดท้าย จะบินจากเมืองมาราบา ไปที่เมืองเบเลม ซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ติดกับปากแม่น้ำ Amazon ทางเหนือของประเทศบราซิล ใช้เวลาเดินทางประมาณ 45 นาที ในขานี้มีคนบนเครื่องทั้งหมด 54 คน แบ่งเป็นลูกเรือ 6 คน คือนักบิน 2 คนกับ Flight Attendant 4 คน มีผู้โดยสารจำนวน 48 คน ส่วนของการบินวันนี้ กัปตันอายุ 32 ปี มีชั่วโมงบินรวม 6,928 ชั่วโมง และนักบินผู้ช่วยอายุ 28 ปี ชั่วโมงบินรวม 884 ชั่วโมง ทั้งคู่เป็นชาวบราซิลเหมือนกันครับ ในวันที่เกิดเหตุมีการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ระหว่างบราซิลกับชิลี ผู้คนทั่วทั้งประเทศบราซิลต่างให้ความสนใจเป็นอย่างมาก แต่สำหรับคนที่ต้องทำงานและเดินทาง ก็ยังคงต้องทำหน้าที่ของตัวเองกันต่อไป เช่นเดียวกันกับเที่ยวบิน 254 ที่กำลังจะออกเดินทางนี้ ในขาสุดท้ายนี้ กัปตันจะเป็นคนทำการบิน โดยตั้งค่าอุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงเครื่องช่วยเดินอากาศทั้งหมด เพื่อเตรียมการเดินทางในขาต่อไป ส่วนนักบินผู้ช่วยก็ตรวจเครื่องด้านนอก พอตรวจเสร็จก็กลับเข้าประจำที่ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว เวลา 17:45 น.ตามเวลาท้องถิ่น เที่ยวบิน 254 ก็ take off ออกจากมาราบา ไต่ระดับตามขั้นตอนปกติไปที่ความสูง 29,000 ฟุต ทีนี้เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องราวได้ดียิ่งขึ้น ก็จะต้องทราบก่อนว่า เครื่องบินในยุคนั้นยังไม่มีคอมพิวเตอร์ซับซ้อนเข้ามาช่วยจัดการการบินเหมือนในสมัยนี้ เครื่องวัดและอุปกรณ์เครื่องช่วยเดินอากาศทั้งหมดยังเป็นแบบอนาล็อก ซึ่งนักบินจะต้องตั้งค่าต่างๆ รวมไปถึงปรับจูนความถี่เครื่องช่วยเดินอากาศด้วยตัวเองทั้งหมด ส่วนการเดินทางจากสนามบินหนึ่งไปสนามบินหนึ่งแบบคร่าวๆไม่ลงรายละเอียดซับซ้อนนะครับ สมัยก่อนยังไม่มี GPS เข้ามาช่วย ก็จะนำทางด้วยสถานีภาคพื้น โดยสถานีส่วนใหญ่จะตั้งอยู่ในบริเวณสนามบิน แต่ละสนามบินก็จะใช้ความถี่ที่ไม่เหมือนกัน สถานีภาคพื้นสำหรับเครื่องบินพลเรือนจะมีอยู่ 2 แบบ แบบแรกคือสถานี VOR เจ้า VOR เนี่ยจะให้ข้อมูลออกมาเป็นทิศแม่เหล็ก ว่าเครื่องบินอยู่ทิศทางใดเทียบกับสถานี พร้อมกับมีเข็มคอยชี้ไปที่สถานีอยู่ตลอดเวลา บางสถานี VOR ก็จะมีระยะทางบอกเพิ่มเข้ามาด้วย และแบบที่ 2 คือสถานี NDB อันนี้จะไม่ให้ข้อมูลอะไรมาก มีแค่เข็มเข็มเดียวชี้ไปทางสถานีอยู่ตลอดเวลาแค่นั้น โดยสถานีทั้งสองแบบจะส่งสัญญาณได้ไกลไม่เกิน 200 ไมล์ทะเลครับ กลับมาต่อที่เที่ยวบิน 254 เป็นเวลา 30 นาทีหลังจาก take off กัปตันเห็นว่าบินไกลออกมาจากมาราบามากแล้ว ซึ่งก็ใกล้จะถึงเบเลม จึงให้นักบินผู้ช่วยติดต่อเจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศ หรือ ATC ของเบเลม ซึ่งในช่วงเวลานั้นสนามบินเบเลมยังไม่มีเรดาร์ควบคุมการจราจรทางอากาศ ต้องใช้การติดต่อทางวิทยุอย่างเดียวเท่านั้นครับ นักบินผู้ช่วยเรียกกี่ครั้งก็ไม่มีการตอบกลับ กัปตันลองเรียกดูบ้าง ก็ไม่มีการตอบกลับเช่นกัน นักบินทั้งสองคนจึงคิดว่าวิทยุสื่อสารน่าจะมีปัญหาบางอย่าง นักบินผู้ช่วยเปลี่ยนความถี่เครื่องช่วยเดินอากาศ VOR เป็นความถี่สถานีที่เบเลม ก็พบอีกว่าไม่มีสัญญาณแต่อย่างใด กัปตันก็เลยลองใช้วิทยุสื่อสารอีกย่านความถี่หนึ่ง คือย่านความถี่ HF ซึ่งย่านความถี่นี้สามารถรับส่งได้ไกลมาก เนื่องจาก HF ใช้บรรยากาศโลกชั้นไอโอโนสเฟียร์เป็นตัวสะท้อนคลื่นทำให้สามารถรับส่งสัญญาณข้ามความโค้งของโลกได้ มันก็เลยสามารถรับส่งวิทยุได้ไกลมากๆนั่นเอง แต่ก็มีข้อเสียตรงที่จะมีสัญญาณคลื่นไฟฟ้าอื่นๆแทรกมาด้วย ทำให้ได้ยินข้อความไม่ชัดเจนในบางครั้งครับ พอกัปตันเรียกวิทยุไปด้วยย่านความถี่ HF ปรากฏว่าวิธีนี้ได้ผล เจ้าหน้าที่ ATC ตอบกลับ กัปตันถามต่อว่าสถานี VOR ได้เปิดใช้งานหรือไม่ ทำไมจึงไม่มีสัญญาณ เจ้าหน้าที่ ATC ตอบกลับว่า สถานียังเปิดใช้งานอยู่อย่างปกติ ไม่ได้มีการปิดหรือเสียแต่อย่างใด ต่อมากัปตันเห็นว่าใกล้สนามบินแล้ว จึงติดต่อขอลดระดับลง เจ้าหน้าที่ ATC ให้ลดระดับลงมาที่ความสูง 20,000 ฟุต ในขณะลดระดับผ่านเมฆออกมา ปกติควรจะเห็นไฟของตัวเมือง หรือไม่ก็ควรจะมองเห็นไฟของสนามบิน นักบินทั้งสองคนก็เริ่มงง เนื่องจากมองเห็นแต่ความมืด ผู้โดยสารก็เริ่มมีคำถามมากมาย โดยหลายๆ คนเดินทางเส้นทางนี้เป็นประจำ แต่ครั้งนี้ทัศนียภาพแปลกไปอย่างมากครับ ในห้องนักบินก็พยายามหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้น กัปตันหันไปดูที่เครื่องวัดตัวหนึ่ง และก็เห็นว่าตำแหน่งปัจจุบันเกินระยะทางที่ควรจะ landing มาแล้ว 30 ไมล์ทะเล นักบินทั้งสองคนตัดสินใจเลี้ยวกลับหลัง 180 องศาในทันที แล้วก็ติดต่อขอลดระดับลงต่อ เจ้าหน้าที่ ATC ก็ให้ลงมาที่ 4,000 ฟุต เพราะคิดว่าเครื่องบินใกล้จะถึงสนามบินแล้ว พอเลี้ยวกลับหลังมา กัปตันคิดว่าควรจะเจอไฟของตัวเมือง หรือไม่ก็ต้องเห็นไฟสนามบิน แต่พอมองลงไปเบื้องล่างกลับยังคงเป็นความมืดมิดของป่า Amazon เช่นเดิม เจ้าหน้าที่ ATC ที่สนามบินเริ่มเอะใจ เพราะเที่ยวบิน 254 ควรจะ landing ตั้งแต่ 10 นาทีที่แล้ว จึงแจ้งเหตุฉุกเฉินเบื้องต้นว่าเครื่องบินยังไม่ landing ครับ ในห้องนักบิน สถานการณ์เริ่มกดดันมากขึ้น เนื่องจากเชื้อเพลิงใกล้หมดลงไปทุกที แต่ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะเจอสนามบินแต่อย่างใด ต่อมาก็ลองเปิดเรดาร์ตรวจอากาศดู เห็นว่าด้านล่างมีภูมิประเทศเป็นแม่น้ำ ซึ่งกัปตันจำได้ว่าเมืองเบเลมอยู่ที่ปากแม่น้ำ Amazon จึงเชื่อว่ากำลังบินเข้าหาสนามบิน โดยกำลังบินไปตามแม่น้ำ Amazon อยู่ ระหว่างนั้น กัปตันก็ลองพยายามจูนความถี่หาสถานี NDB โดย NDB จะใช้สัญญาณวิทยุในย่านความถี่ AM ซึ่งสามารถรับสัญญาณจากสถานีวิทยุท้องถิ่นได้เช่นกัน เพราะกัปตันคิดว่าสถานีวิทยุส่วนใหญ่จะตั้งอยู่ในเมือง ถ้าจูนความถี่เจอ เข็มก็จะชี้ไปในเขตเมือง แล้วก็น่าจะเจอสนามบินได้ไม่ยากนั่นเอง วิธีการนี้ก็ได้ผลอีกครับ นักบินได้ยินเสียงการถ่ายทอดฟุตบอลทางวิทยุ แล้วเข็มก็ชี้ไปที่สถานี จึงตัดสินใจบินตามทิศทางที่เข็มของเครื่องวัดชี้ไป ขณะที่บินตามแนวแม่น้ำและเข็มชี้สถานีวิทยุท้องถิ่นไปเรื่อยๆอยู่นั้น เวลาผ่านไปเกือบ 3 ชั่วโมงนับตั้งแต่ take off ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะถึงสนามบิน บรรยากาศในห้องนักบินกลับมาตึงเครียดขึ้นอีกครั้ง เนื่องจากมีเสียงเตือนเชื้อเพลิงใกล้หมด กัปตันเห็นว่าท่าไม่ดีเพราะมองยังไงด้านนอกก็มีแต่ป่าทึบไปหมด ไม่มีแสงสว่างของเขตชุมชนเมืองแม้แต่น้อย จึงประกาศแจ้งในห้องโดยสารให้เตรียมตัวสำหรับการร่อนลงฉุกเฉิน ภายในห้องโดยสารทุกคนเริ่มอยู่ในอาการตื่นตระหนก แต่ก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น เวลา 21 นาฬิกาขณะอยู่ที่ความสูง 8,000 ฟุต เครื่องยนต์ซ้ายก็ดับลงเนื่องจากเชื้อเพลิงหมด 2 นาทีต่อมา เครื่องยนต์ขวาก็ดับลงตามไปอีก กัปตันไม่มีทางเลือกจำเป็นต้องนำเครื่องบินร่อนลงฉุกเฉินกลางป่า เครื่องบินค่อยๆลดระดับลง ไม่นานก็ชนกับยอดไม้ เสียงดังขึ้นดังขึ้นเรื่อยๆ ชิ้นส่วนต่างๆเริ่มขาดหลุดออกจากลำตัวไป จากนั้นก็ถลายต่อไปกับพื้นดิน และก็หยุดสนิทในที่สุด แล้วก็เหมือนปาฏิหาริย์มากครับ กัปตันแทบไม่ได้รับบาดเจ็บเลย แต่หลายคนได้รับบาดเจ็บสาหัส รวมถึงนักบินผู้ช่วยด้วย ซึ่งถูกกิ่งไม้เสียบบริเวณช่องท้อง กัปตันดูนักบินผู้ช่วยเสร็จก็รีบออกไปดูผู้โดยสารทันที ในเบื้องต้นพบผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ 4 คน ซึ่งเป็นผู้โดยสารทั้งหมด ส่วนลูกเรือทั้ง 6 คนรอดครับ กัปตันกับคนที่รอดชีวิต พยายามช่วยผู้บาดเจ็บอย่างสุดความสามารถ และแน่นอนว่าคนทั้งหมดไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหน ไม่มีน้ำ ไม่มีอาหารในการดำรงชีวิต เมื่อยืนยันแน่ชัดแล้วว่าเที่ยวบิน 254 สูญหายไปและไม่ได้ landing ที่สนามบินใดๆ การสืบสวนก็เริ่มต้นขึ้นในทันที โดยเจ้าหน้าที่สืบสวนจากกองทัพอากาศบราซิล เนื่องจากช่วงเวลานั้น สนามบินทั้งต้นทางและปลายทางยังไม่มีเรดาร์ จึงไม่รู้ว่าเครื่องบินสูญหายไปบริเวณใด การค้นหาเครื่องบินจึงต้องใช้การคาดคะเน เริ่มต้นบริเวณสนามบินเบเลมที่เป็นจุดหมายปลายทาง และขยายวงออกไปเรื่อยๆในขั้นแรก จากนั้นก็ไปสอบถามที่เจ้าหน้าที่ ATC ได้ความว่าเที่ยวบิน 254 แจ้งเข้ามาบอกว่าเครื่องช่วยเดินอากาศ VOR รับสัญญาณไม่ได้ แล้วก็ขอลดระดับลงตามขั้นตอนปกติ ไม่มีการแจ้งเหตุฉุกเฉินใดๆ จนขาดการติดต่อไปในที่สุด ซึ่งเจ้าหน้าที่ ATC ก็ไม่สามารถบอกตำแหน่งของเครื่องบินได้ เพราะไม่มีเรดาร์ควบคุมการจราจรครับ การค้นหาดำเนินไป1วัน ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะเจอเที่ยวบิน 254 แม้แต่น้อย เจ้าหน้าที่สืบสวนก็เลยไปดูที่ดาวเทียมค้นหาและช่วยชีวิต เพื่อจะเจอสัญญาณฉุกเฉิน ซึ่งในเครื่องบินจะมีอุปกรณ์ส่งสัญญาณ โดยมันจะทำงานขึ้นอัตโนมัติ เมื่อถูกแรงกระแทกจนถึงค่าที่ตั้งไว้ และอีกกรณีคือจะทำงานเมื่อตัวของมันสัมผัสกับน้ำ พอเอาภาพจากดาวเทียมมาดู เจ้าหน้าที่สืบสวนเห็นว่ามีความถี่ฉุกเฉินแสดงขึ้นมาเป็นจำนวนมากในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ซึ่งอาจจะมาจากสัญญาณหลอก หรืออุปกรณ์อื่นๆที่เปิดความถี่ฉุกเฉินใช้งานก็เป็นได้ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ต้องออกไปสำรวจดูก่อน จึงส่งเฮลิคอปเตอร์ออกไปตรวจสอบ โดยเน้นจุดที่อยู่ใกล้ๆสนามบินเบเลม ปรากฏว่าพอบินไปดูตามจุดดังกล่าว ก็ไม่พบเครื่องบินที่หายไปแต่อย่างใด ซึ่งสัญญาณที่เห็นจากดาวเทียมนั้น มันมาจากเครื่องบินและเรือลำอื่นๆ ที่พูดกันผ่านความถี่ฉุกเฉิน เพื่อทดสอบสัญญาณเพียงเท่านั้นครับ ตัดกลับมาที่จุดตก ผู้คนที่รอดชีวิตและได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ก็มีการจัดทีมออกไปค้นหาแหล่งน้ำ เมื่อเจอน้ำก็เอากลับมาให้คนที่เหลือได้แบ่งกันประทังชีวิตเพื่อรอความช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยทั้งหมดต้องนอนในป่าเป็นคืนที่2 พอรุ่งเช้าทุกคนประชุมกันเห็นว่าถ้าต้องอยู่ต่อเป็นคืนที่3 น่าจะมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น เนื่องจากอาการบาดเจ็บและขาดอาหาร จึงตัดสินใจจัดทีมเดินเท้าออกไปขอความช่วยเหลือขึ้น ทีมเดินเท้าเดินออกจากจุดตกไปประมาณ1ชั่วโมง ก็เหมือนปาฏิหาริย์รอบ2 เมื่อพบบ้านสวนหลังหนึ่ง จึงรีบเข้าไปขอความช่วยเหลือและขอใช้โทรศัพท์ ข่าวการพบผู้รอดชีวิตไปถึงทีมสืบสวนอย่างรวดเร็ว แต่ก็ต้องประหลาดใจ เนื่องจากตำแหน่งที่เครื่องตก พบว่าอยู่ไกลจากสนามบินเบเลมลงไปทางใต้กว่า 600 ไมล์ทะเล หรือราว 1,120 กิโลเมตร ทุกคนก็งงไปหมดว่าเครื่องบินไปตกตรงนั้นได้อย่างไร เพราะเครื่องบินควรจะบินขึ้นมาทางทิศเหนือ หน่วยกู้ภัยเมื่อรู้ข่าวก็ไม่รอช้า ออกไปช่วยเหลือผู้ประสบเหตุในทันที ใช้เฮลิคอปเตอร์ทยอยลำเลียงผู้บาดเจ็บออกจากพื้นที่อย่างเร่งด่วน สรุปยอดได้ดังนี้ จากคนบนเครื่อง 54 คน รอดชีวิต 42 คน เสียชีวิต 12 คน โดยแบ่งเป็นเสียชีวิตในทันที 4 คน ส่วนอีก 8 คน เสียชีวิตในระหว่างรอความช่วยเหลือ สาเหตุของการเสียชีวิต บางส่วนไม่คาดเข็มขัดนิรภัย และบางส่วนเก้าอี้หลุดออกจากพื้นตอนปีกชนกับต้นไม้ ทำให้เก้าอี้พุ่งไปกระแทกส่วนหน้าของเครื่องบิน ได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมา ซึ่งผู้เสียชีวิตทั้งหมดเป็นผู้โดยสาร ส่วนลูกเรือรอดชีวิตทุกคน ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตมาณที่นี้ด้วยครับ ข่าวการพบจุดตกแพร่ออกไปสู่สาธารณชนอย่างรวดเร็ว ทำให้นักบินกลายเป็นฮีโร่ของประเทศบราซิลในชั่วข้ามคืน เนื่องจากสามารถเอาเครื่องลงฉุกเฉินกลางป่า จนทำให้มีผู้รอดชีวิตมาได้ถึง 42 คนจาก 54 คน ในส่วนของการสืบสวนหาสาเหตุ เจ้าหน้าที่สืบสวนเริ่มจากสอบปากคำกัปตันก่อน เพราะแทบจะไม่ได้รับบาดเจ็บ โดยกัปตันให้การว่าเครื่องช่วยเดินอากาศบนเครื่องอาจจะเสียอย่างสิ้นเชิงทั้งหมด ไม่สามารถรับสัญญาณจากปลายทางได้แม้แต่น้อย จึงพยายามใช้ NDB จูนหาสถานีวิทยุท้องถิ่น แล้วพยายามบินเข้าหาตัวเมือง แต่สุดท้ายเชื้อเพลิงก็หมด และตกลงในพื้นที่ห่างไกลของป่า Amazon ตามที่ได้กล่าวไปครับ การกู้ซากดำเนินไปอย่างรวดเร็ว ภายในเวลาไม่นานก็พบกล่องดำทั้งสองกล่อง รวมไปถึงเอกสารการบินแทบจะทั้งหมด เจ้าหน้าที่จึงรวบรวมหลักฐานและถ่ายภาพ เก็บไว้เผื่อจะเจอเบาะแสที่ทำให้เครื่องบินตก ไม่กี่สัปดาห์ต่อมา การถอดรหัสกล่องดำก็เสร็จเรียบร้อย เจ้าหน้าที่สืบสวนเริ่มจาก FDR หรือเครื่องบันทึกข้อมูลการบินก่อน พบว่านี่คือเส้นทางที่เครื่องบินควรจะบินขึ้นเหนือไป แต่เที่ยวบินนี้กลับบินไปทางทิศตะวันตก หรือทิศ 270 ก่อน จากนั้นก็เลี้ยวกลับหลังแบบ 180 องศา ก่อนจะบินตามแม่น้ำลงไปทางใต้ จนเชื้อเพลิงหมด แล้วเครื่องตกในที่สุด ข้อมูลตรงนี้ทำให้เจ้าหน้าที่สืบสวนเห็นว่าเครื่องบินบินผิดทางตั้งแต่แรก ซึ่งก็มีความเป็นไปได้ว่าเครื่องช่วยเดินอากาศอาจจะเสียตั้งแต่แรก แต่ก็ยังฟันธงอะไรไม่ได้ จึงพยายามติดต่อไปขอข้อมูลจากนักบินฮีโร่ทั้งสองคนอีกครั้ง แต่ก็ได้รับการปฏิเสธอย่างแข็งขัน เนื่องจากช่วงเวลานั้น สมาพันธ์นักบินพาณิชย์ของบราซิล เอานักบินทั้งสองคนบินไปที่เมืองริโอเดจาเนโร ประคบประหงมและคอยกันท่าให้อย่างดี เพราะคิดว่าทีมสืบสวนมีความพยายามที่จะโยนความผิดมาที่นักบิน ส่งผลให้การสืบสวนล่าช้าลงไปอย่างมากครับ ในเมื่อยังสอบปากคำไม่ได้ เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงไปหาข้อมูลต่อที่กล่องดำอีกกล่อง คือ CVR หรือเครื่องบันทึกเสียงในห้องนักบิน ซึ่งในสมัยนั้นเทคโนโลยียังเป็นแบบเก่า คือสามารถบันทึกเสียงไว้ได้แค่ 30 นาทีล่าสุด พอมาเปิดฟังก็แทบจะไม่ได้ข้อมูลอะไร เพราะ 30 นาทีสุดท้าย เครื่องบินก็บินผิดทางมาไกลแล้ว จึงมีแต่เสียงของความกลัวและความพยายามนำเครื่องลงฉุกเฉินของนักบินทั้งสองคนครับ ความมืดมนยังคงครอบงำการสืบสวนอยู่ เพราะยังหาสาเหตุของการบินผิดทิศทางไม่ได้ และไม่เข้าใกล้คำตอบแม้แต่น้อย ข้อมูลที่มีอยู่ตอนนี้คือจากปากของกัปตันที่บอกว่าเครื่องช่วยเดินอากาศรับสัญญาณปลายทางอะไรไม่ได้เลย แล้วถ้าข้อบกพร่องเกิดจากตัวเครื่องช่วยเดินอากาศจริง ความอันตรายก็ยังคงมีอยู่ เนื่องจากในบราซิลและทั่วโลกมีเครื่องบินรุ่นเดียวกันนี้ใช้งานอยู่เป็นจำนวนมาก เจ้าหน้าที่สืบสวนก็เลยเบนเข็มไปที่ความบกพร่องของเครื่องช่วยเดินอากาศบนเครื่องบิน โดยเอาเครื่องช่วยเดินอากาศที่เก็บจากซากเครื่องมาตรวจสอบทุกชิ้นอย่างละเอียด แล้วก็พบว่าทุกชิ้นทำงานได้อย่างถูกต้องแม่นยำ ไม่มีอะไรเสียแม้แต่อุปกรณ์เดียว แล้วก็มีอีกหนึ่งความเป็นไปได้ก็คือ เครื่องบอกทิศทางแม่เหล็ก อาจจะถูกรบกวนทำให้บอกทิศทางผิดไป ซึ่งเซ็นเซอร์รับสัญญาณทิศแม่เหล็กจะติดตั้งอยู่ด้านท้ายเครื่อง เจ้าหน้าที่สืบสวนสงสัยว่าอาจจะมีสัมภาระของผู้โดยสารที่อยู่ในเครื่องสร้างสนามแม่เหล็กความเข้มสูง จนรบกวนเซ็นเซอร์ดังกล่าว จึงไปเอาสัมภาระในเครื่องบินทั้งหมดมาตรวจสอบ แต่ก็ไม่พบว่ามีอะไรที่สามารถสร้างสนามแม่เหล็กออกมาได้แม้แต่ชิ้นเดียว จากการตรวจสอบอย่างละเอียดทั้งสองส่วนนี้ทำให้ทีมสืบสวนลงความเห็นว่าเครื่องบอกทิศทางและเครื่องช่วยเดินอากาศทั้งหมดของเครื่องบินทำงานอย่างเป็นปกติทุกตัว ประเด็นเรื่องอุปกรณ์นำร่องบนเครื่องบินเสียจึงถูกตัดทิ้งออกไปครับ เจ้าหน้าที่สืบสวนแม้ว่าจะยังไม่เข้าใกล้คำตอบ แต่ก็ยังไม่ละความพยายาม ก็ไปเอาเอกสารการบินมาตรวจสอบ แล้วก็พบความผิดปกติบางอย่างในแผนการบิน ซึ่งแผนการบินนี้ทางสายการบินจะปริ้นให้ทุกเที่ยวบิน ในนั้นจะมีข้อมูลทุกอย่างสำหรับการเดินอากาศ รวมไปถึงทิศทางและระยะทางในแต่ละขาระบุไว้อย่างละเอียด ทีนี้ความผิดปกติที่ว่าที่เจ้าหน้าที่สืบสวนพบคือ โดยปกติตัวเลขทิศทางจะเขียนเป็นตัวเลข 3 หลัก แต่ในแผนการบินนั้นเจ้าหน้าที่พบว่ามันพิมพ์ด้วยตัวเลข 4 หลัก พอเป็นแบบตัวเลข 4 หลัก วิธีการอ่านก็จะเป็น 3 หลักแรกคือทิศทาง และหลักสุดท้ายคือทศนิยมหลักที่ 1 ยกตัวอย่างเช่น 0270 ก็จะหมายถึงทิศทาง 027.0 นั่นเองครับ มาถึงตรงนี้เมื่อเทียบกับแผนที่จริงก็โป๊ะเชะทันที โดยทิศทางที่จะบินไปเบเลมคือ 027 แต่เที่ยวบินนี้บินไปทางทิศตะวันตก หรือทิศ 270 เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงคิดว่ากัปตันน่าจะตั้งค่าทิศทางบินออกผิดตั้งแต่แรก เหมือนการติดกระดุมเม็ดแรกผิดนั่นเอง เครื่องบินจึงหลงทางหาสนามบินไม่เจอ และเชื้อเพลิงหมดและตกลงในที่สุดครับ เจ้าหน้าที่สืบสวนพยายามสืบประวัติกัปตันต่อไป ก็พบเรื่องน่าตกใจอีก คือ 1 สัปดาห์ก่อนที่จะเกิดเหตุ กัปตันมีการลาพักร้อน ทีนี้ช่วงที่กัปตันลาพักร้อน สายการบินมีแผนที่จะซื้อเครื่องบินแบบใหม่เข้าประจำการ โดยเครื่องบินแบบใหม่จะมีช่องให้ตั้งค่าทิศทางเป็นแบบ 4 หลัก ซึ่งทศนิยมเพิ่มเข้ามาอีก 1 หลัก ทางสายการบินก็เลยเปลี่ยนแบบฟอร์มของแผนการบิน ให้เป็นแบบ 4 หลัก เพื่อจะได้ใช้รูปแบบเดียวกันสำหรับเครื่องบินทุกลำในสายการบิน ทีนี้พอกัปตันกลับจากพักร้อนมา ก็เห็นว่าทิศทางกลายเป็นแบบ 4 หลักไปแล้วครับ เจ้าหน้าที่สืบสวนรวบรวมหลักฐานเสร็จ หลายเดือนต่อมาก็เรียกกัปตันมาสอบปากคำอีกครั้งได้สำเร็จ จากนั้นก็กดดันกัปตันให้บอกความจริงออกมา พร้อมกับเอาหลักฐานที่หาได้ให้กัปตันดู กัปตันทนแรงกดดันไม่ไหวจึงรับสารภาพว่าตั้งค่าทิศทางผิดไปจริงๆ แต่ก็พยายามหาทางกลับสนามบิน โดยการจูนความถี่หาสถานีวิทยุท้องถิ่นแล้ว แต่เชื้อเพลิงก็หมดก่อน เจ้าหน้าที่สืบสวนก็เอาหลักฐานให้ดูอีก สถานีวิทยุท้องถิ่นที่กัปตันหาเจอ มันไม่ใช่สถานีวิทยุในเมืองเบเลม แต่กลายเป็นสถานีวิทยุของเมืองอื่นที่อยู่ทางทิศใต้ พอบินตามเข็มที่ชี้สถานีไป มันก็เลยลงใต้ไปเรื่อยๆ คนละทางกับเมืองเบเลมจนเชื้อเพลิงหมดนั่นเองครับ อีกประเด็นที่เจ้าหน้าที่สืบสวนยังสงสัยอยู่คือทำไมนักบินผู้ช่วยจึงไม่ได้สังเกตว่าทิศทางผิดตั้งแต่แรก ก็ได้คำตอบว่า หลังจากตรวจเครื่องเสร็จก็ขึ้นมาบนเครื่อง เห็นว่าฝั่งกัปตันตั้งค่าทุกอย่างเสร็จแล้ว ก็เลยตั้งค่าตามทั้งหมด โดยที่ไม่ได้เอาแผนการบินขึ้นมาตรวจสอบ เรียกว่าลอกการบ้านฝั่งกัปตันทั้งหมดเลยก็ว่าได้ เครื่องช่วยเดินอากาศทั้งฝั่งกัปตัน และฝั่งนักบินผู้ช่วย จึงแสดงผลเหมือนกัน ผิดแต่แรกเหมือนกัน และทำให้ไม่ได้เอะใจอะไรเลยแม้แต่น้อยครับ เจ้าหน้าที่สืบสวนสงสัยในพฤติกรรมของกัปตันเป็นอย่างมาก ว่าทำไมจากความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆจึงลุกลามบานปลายกลายเป็นหายนะใหญ่หลวงได้ เลยเอาข้อมูลทั้งหมดไปให้ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาการบินวิเคราะห์ให้ โดยได้รับคำอธิบายว่าเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ โดยเฉพาะเมื่อมีตำแหน่ง หน้าที่การงาน ยศถาบรรดาศักดิ์มากขึ้น ก็จะมีอีโก้มากขึ้นไปด้วย เวลากระทำอะไรผิดพลาด ก็จะยังคิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นั้นถูกต้อง โดยไม่สนใจข้อมูลรอบข้าง และก็จะพยายามหาเหตุผลมายืนยันความคิดของตัวเอง ถึงแม้จะหลงผิดไปก็ตาม ทำให้สมองปิดกั้นข้อมูลที่ถูกต้องจากด้านอื่นๆอย่างสิ้นเชิง เช่น ตอนที่เห็นแม่น้ำ กัปตันก็คิดเอาเองว่าแม่น้ำนั้นคือแม่น้ำ Amazon ทั้งที่แม่น้ำนั้นคือแม่น้ำซิงกู ก็เลยบินตามไป และตอนที่จูนสัญญาณวิทยุเจอสถานีท้องถิ่น กัปตันมั่นใจมากว่ามันตั้งอยู่ในเมืองเบเลมอย่างแน่นอน ทั้งที่สถานีนั้นอยู่อีกเมืองทางใต้ทำให้บินลงใต้โดยไม่ได้เอะใจว่าสนามบินเบเลมนั้นอยู่ทางทิศเหนือเป็นต้นครับ เวลาต่อมาก็มีการสอบปากคำผู้โดยสารเพิ่มเติม ได้ความว่ามีผู้โดยสารมากกว่า 3 คน พยายามบอก Flight Attendant ว่าเครื่องบินไปผิดทาง เพราะหลายคนเดินทางเส้นทางนั้นเป็นประจำ แล้วก็เห็นภูมิประเทศแปลกตาไปจากทุกครั้ง แต่ก็ได้รับคำตอบจาก Flight Attendant ว่า นักบินรู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ และขอให้อยู่ในความสงบครับ เมื่อรวบรวมข้อเท็จจริงและหลักฐานได้เรียบร้อย โดยใช้เวลาสืบสวนอยู่ 17 เดือน เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงสรุปลงในรายงานอย่างเป็นทางการว่า สาเหตุของเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดจาก นักบินตั้งค่าเครื่องช่วยเดินอากาศผิดทำให้บินหลงทางจนเชื้อเพลิงหมด จึงต้องร่อนลงฉุกเฉินกลางป่า กลายเป็นเหตุสลดตามที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนั่นเองครับ ผลกระทบจากเหตุการณ์ก็มีดังนี้ สมาพันธ์นักบินบราซิล กล่าวโทษเจ้าหน้าที่ ATC ว่ามัวแต่ดูถ่ายทอดสดฟุตบอล จนไม่สังเกตเห็นความผิดปกติตั้งแต่นักบินเรียกเข้ามาด้วยวิทยุย่านความถี่ HF ประเด็นนี้ทางเจ้าหน้าที่สืบสวนมองว่าเครื่องบินวิทยุย่านปกติเสียนั้นก็สามารถเกิดขึ้นได้ อีกทั้งสนามบินไม่มีเรดาร์จึงเป็นไปได้ยากที่เจ้าหน้าที่ ATC จะรู้ว่าเครื่องบินบินผิดทิศทาง และในกรณีนี้นักบินก็ไม่ได้แจ้งเหตุฉุกเฉินอะไรเข้ามาทั้งสิ้น ทั้งที่รู้ว่าหาสนามบินไม่เจอ เจ้าหน้าที่ ATC จึงพ้นข้อกล่าวหาไปครับ เวลาต่อมาเรดาร์ควบคุมการจราจรทางอากาศ กลายเป็นวาระแห่งชาติ และมีการทยอยติดตั้งจนครบทุกสนามบินพาณิชย์ทั่วทั้งบราซิล ข้อต่อมาในรายงานมีคำแนะนำให้สายการบิน พิมพ์ตัวเลขในแผนการบินให้ชัดเจน อันไหนเป็นจุดทศนิยมก็ใส่จุดลงไปให้เห็นอย่างเด่นชัด และก็ได้รับการแก้ไขเรียบร้อยครับ เหตุการณ์ไม่จบเพียงเท่านี้ นักบินจากเป็นฮีโร่อยู่ดีๆ พอผลการสืบสวนออกมาก็กลายเป็นจำเลยสังคมทันที มีการนำการสืบสวนนี้ไปฟ้องร้องต่อในศาล ต่อสู้คดีกันอย่างยาวนาน โดยศาลมีคำตัดสินให้กัปตันและนักบินผู้ช่วยมีโทษจำคุกคนละ 4 ปี ฐานกระทำการโดยประมาททำให้ทรัพย์สินเสียหายและทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย แต่ในที่สุดศาลฎีกาก็มีคำพิพากษาออกมาให้งดโทษจำคุก เปลี่ยนเป็นบำเพ็ญสาธารณประโยชน์แทน เนื่องจากเห็นว่านักบินไม่ได้มีเจตนา และมีความพยายามช่วยเหลือผู้รอดชีวิตอย่างเต็มความสามารถครับ ในยุคปัจจุบัน การบินหลงทางแบบเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้ยากมากๆ เพราะเทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง การแสดงผลเป็นแผนที่แบบเรียลไทม์ ออกนอกเส้นทางนิดเดียวก็รู้ในทันที หรือแม้กระทั่งสถานีภาคพื้นเสียทั้งหมดตลอดเส้นทางการบิน ก็ยังสามารถไปต่อได้ด้วยดาวเทียม GPS จนกระทั่ง landing ได้อย่างปลอดภัย ทุกท่านสบายใจไร้กังวลได้เลยครับ เรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของการสืบสวนสอบสวนอากาศยานอุบัติเหตุ เครื่องบินโบอิ้ง 737-200 สายการบินวาริก เที่ยวบิน 254 ก็จบลงเพียงเท่านี้ แล้วทุกคนคิดว่าได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องนี้บ้าง หรือมีความคิดเห็นต่อเหตุการณ์อย่างไร ก็สามารถแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพในช่องคอมเมนต์ที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ ส่วนใครที่เข้ามารับชมแล้วยังไม่ได้กด Subscribe กดไลค์หรือกดแชร์ ก็จะรบกวนขอแรงกดเบาๆสักหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยครับผม ในช่วงนี้สถานการณ์โรคระบาดรุนแรงมากขึ้นทุกขณะ วัคซีนดีๆ ประสิทธิภาพสูงๆ ก็เข้าถึงยากเหลือเกิน ช่องของเราก็ได้แต่ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสติ ดูแลตัวเอง ดูแลคนที่เรารัก มีกำลังกาย กำลังใจ และกำลังทรัพย์ที่เข้มแข็ง ผ่านทุกวิกฤตในชีวิตไปได้ด้วยดี สำหรับ EP นี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ